นายกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนายไพศาลช้างพลายแก้วเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานายสุนทรผานแก้ว นายสุเทพสิริจำรัดสมาชิกสภาอบจ.ฉะเชิงเทรานายธนพัฒน์ศรีอุไรกำนันตำบลโพรงอากาศผู้นำท้องถิ่นร่วมลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนณธรณีประตูส่งน้ำคลองสัมปทวนโพรงอากาศตกกระทุ่มตำบลโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งการตรวจสอบพบว่าไม่สามารถส่งน้ำให้ไหลผ่านได้จึงส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 7 8 9 10 11 12 13 และ 14 ตำบลโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวเชื่อมต่อตำบลบางแก้วและตำบลบางขวัญอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายกว่า 11,415 ไร่นายกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรากล่าวว่ากรณีปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทานหลังจากลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนแล้วตนเองและคณะได้เดินทางไปเข้าพบนายสมศักดิ์ทิมาผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ชัยยานุชิตณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ชัยยานุชิตตำบลท่าไข่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราเพื่อปรึกษาหารือถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในครั้งนี้ นายสมศักดิ์ที่มาผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ชัยยานุชิตและนายสรายุทธ กสิน มานวาดหัวหน้าจัดสรรน้ำโครงการพระองค์ชัยยานุชิตได้ชี้แจงแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยในเบื้องต้นจะเข้าดำเนินการแก้ไขระดับธรณีประตูส่งน้ำและจะนำเครื่องสูบน้ำไปดำเนินการสูบน้ำทันที
เซลล์เหมือนกับเป็นการปิดน้ำไม่ให้เข้าไปทางด้านในหมู่บ้าน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ต้องการใช้น้ำทำการเกษตรต่อไป
3-4 หมู่เนี้ย ขาดน้ำข้าวก็ได้ผลผลิตไม่ดีเดือดร้อนกันไปหมด